สวัสดีครับ วันนี้ก็พามานั่งซุ่มยิงปลานะครับ หมายเดิมนะครับ ด้วยหน้าไม้ S7 นะครับ ตัวเดิม เดี๋ยวก็มาลุ้นกันนะครับ ว่าจะได้แต้มหรือเปล่านะครับ รอติดตามรับชมกันนะครับ ครับผม ตัวนี้ก็โดนแล้วครับหนึ่งตัวนะครับ ปลานิลนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ ขึ้นมาแล้วครับ โอ้ติดแหนหน่อยนะครับ นะครับ ไซส์ไม่ใหญ่นะครับ เต็มเต็มครับ เต็มครับ ไม่ใหญ่นะครับตัวนี้ เกือบ4นะครับ ประมาณ3กว่าหน่อยๆนะครับ เดี๋ยวก็มาลุ้นกันต่อนะครับ ว่าจะมีแต้มเพิ่มหรือเปล่าครับ ติดตามรับชมกันต่อนะครับ ครับผมโดนครับผม แต้ม2ครับ เต็มเต็มครับ เห็นไหมครับ ผู้ชมเห็นไหมครับ โอ้ติดแหนนะครับ ทำยังไงครับเนี่ย อ๋อหลุดแล้วครับ ใส่พอดีครับ พอดีครับใส่ นี่ครับ เต็มเต็มเหมือนกันครับ นี่ครับ3 ขีดได้อยู่มั้งครับ 4 นิ้วครับแต้ม2เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อครับ มันจะได้ตัวอีกเปล่าครับ ครับผมมาหมายใหม่ครับโดนครับ ปลานิลครับ เห็นไหมครับขาวๆครับ หมายใหม่ครับ มาแล้วครับผม ดูครับ แต้มที่3นะครับ หมายใหม่ครับ หมายเก่าตะกี้นั่งดูแล้วไม่ออกครับไม่ขึ้นนะครับ ครับแต้ม3นะครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อครับ ครับผมมาแล้วครับแต้ม4ครับ ปลานิลเหมือนเดิมครับ นะครับ เหมือนเดิมครับปลานิลครับ ครับ จะไอ้นี้หน่อยครับ เพราะว่า ไม่ได้ขาตั้งกล้องมานะครับ ครับขึ้นมาแล้วครับ ปลานิลครับ ปลาพอเหมาะครับ แต้มที่4นะครับ แล้วก็มาดูกันต่อครับ ว่าจะมันไม่มันครับ ครับตอนนี้ก็เลาะไม้ใหม่นะครับ เลาะมาเรื่อยๆครับได้ปลานิล1ตัวนะครับ ครับ นี่ครับ1ตัวนะครับ ตัวที่5นะครับ จะรุ่นเดียวกันเลยนะครับ ตัวที่5นะครับ ที่เดิมไม่ขึ้นครับมาเลาะ ไม้ใหม่ครับ เดี๋ยวมาชมกันต่อนะครับว่าจะ ได้อีกเปล่านะครับ ครับผมหลังจาก เลาะยิงมาครับ ก็ไม่เจอแล้วครับตอนนี้ เจอตัวหนึ่งครับ ยิงไม่ถูกครับ สรุปผลงานวันนี้นะครับ มาครับ5แต้มครับ กับปลานิลนะครับ ไม้ธรรมชาติครับ หน้าไม้ S7 ตัวเดิมครับ เดี๋ยวก็จะกลับบ้านก่อนนะครับ ได้กับข้าวแล้วครับโอ้ฝนตกมาตรงนู้นครับหมานครับในวันฝนตกครับวันนี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ คราวหน้าก็ มาลุ้นกันใหม่นะครับ ว่าจะได้มายิงหรือเปล่าครับ ถ้าน้ำขุ่นฝนตกก็ อดนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ